เดี๋ยวแม่โอนไปให้เด้อ
ครับ
บักหลาไปกดเอาเด้อ
ครับแม่ เดี๋ยว
ใส่จักบาท
ไปสิ หาพันครับ
ห้าพันเดี๋ยว
ครับ
ค่าอยู่ค่ากินอีกเดี๋ยวแม่โอนให้หมื่นหนึ่งเด้อ
ครับแม่ครับ
จ้า จังใดก็ขอให้ลูกประสบผลสำเร็จเด้อ
แม่ ครับ
ขอให้เป็นจริงอย่างที่หวัง ครอบครัวเฮามันยากมันจน มันสิได้มีความสุข ความฝันอยู่กับลูกก็ขอให้ลูกเฮ็ดให้สำเร็จ แม่สิท่าอยู่บ้าน แม่สิรอความสำเร็จของลูกเด้อ
ครับแม่ ผมสิเฮ็ดให้มันได้เด้อแม่เด้อ
ครับ
เงินหนึ่งล้านบาท เสียวไม่ใส่เหนียครอบครัวให้เบิดเลย และก็สิเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ที่ให้ เอฟ ซี หลายๆคนรู้จัก ผมสิเฮ็ดให้แม่สบายเด้อแม่เด้อผมไปเลยเด้อแม่
สมหวังสมหวังลูก
ไปเด้อแม่
ไปจ้ะ แม่ไปส่งเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงที่สองของ รายการคว้าดาวบ้านสิงห์ของเรานะครับ ผม พันธุวัฒน์ครับผม วันนี้เรียนเชิญน้องมาร์คนะครับ ใครที่รับชมช่วงเมื่อกี้ก็จะได้รับชม น้องมาร์คร้องเพลงไปแล้วในรอบชิงชนะเลิศรายการของเรานะครับผม น้องมาร์คกุบสันจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ